อ่าโอเคครับก็สวัสดีน้องๆชาวโค้ชทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับพี่วุฒิเหมือนเดิมครับแล้วเราก็อยู่กับเกม Don't Starve นะครับเนาะน่าจะคุ้นชินกันดีนะครับช่วงนี้พี่ลงให้รัวๆเลยนะครับกับเกม Don't Starve นะครับเพราะว่าเล่นมายาวนานขนาดเข้าไปในฤดูหนาวแล้วนะครับเนาะวันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาทำอะไรกันใช่ไหมนะครับเดี๋ยวจะมาพูดกันอ่ามาพูดกันตามหลังเนาะนะครับแต่ว่าก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณโอจังด้วยนะครับเนาะอ่าสำหรับสามร้อย donate นะครับที่ donate เข้ามาประมาณเมื่อ สามถึงสี่ วันที่แล้วนะครับเนาะขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับสปอนเซอร์ใจดีอย่างโอจังแล้วก็เดินทางมายาวนานด้วยกันขนาดนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเนาะ นะครับในวันนี้นะครับพี่วุฒิเนี่ยนะฮะมีหลายๆอย่างที่อยากจะมาพูดนะครับแล้วก็อยากจะทำด้วยนะฮะ หลายอย่างเลยนะมากมายก่ายกองเลยนะครับแต่ว่า นะครับสิ่งแรกเลยที่พี่จะมาพูดเลยนะครับก็คือนะฮะ ในหน้าหนาวเนี่ยนะครับเราจะเจออะไรบ้างนะนะน้องๆเคย อ่า แบบสังเกตไหมว่าเราจะเจอตัวอะไรบ้างนะอะไรเงี้ยนะฮะ อุ้ยโดนโดนกัดโดนกัดโดนกัด มันมีรังแมงมุมนะเดี๋ยวตบรังแมงมุมตรงนี้ทิ้งเลยฮะ เพื่อเอาใยนะฮะ โอเคนะครับเราตามล่าหาใยแมงมุมด้วยเนาะ นะครับน้องๆเคยสังเกตหรือว่าแบบสงสัยบ้างไหมเอ๊ะหน้าหนาวเนี่ยมีกี่วันนะครับหน้าหนาวเนี่ยเราจะต้องเจออะไรบ้างนะฮะในวันนี้เนี่ยพี่วุฒิจะพามาพูดถึงสิ่งพวกนี้แล้วกันนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะครับจริงๆคลิปไอ้นี้เนี่ยพี่อัดมาหลายรอบแล้วนะครับเนาะคลิปที่เป็นในส่วนของการพูดถึงว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะแต่ว่านะครับ มันเสียนะนะครับต้องบอกว่าคลิปมันเสียหลายคลิปมากเลยนะครับตรงนี้เดี๋ยวกิน กินขากบย่างฮะกินเพื่อทุเราเบาบางของออกจากกระเป๋านะครับกินปลาด้วยอ่ะ นะครับเพื่อที่จะตัดต้นไม้นะฮะคือไม้เราใกล้หมดแล้วนะครับเนาะโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงฤดูหนาวกันนะครับเนาะ แล้วก็ในส่วนของฤดูหนาวเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นฤดูอะไรเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพูดในส่วนของอ่าใน ช่วงถัดๆไปนะครับว่ามันจะเป็นฤดูอะไรต่อนะอะไรประมาณนี้นะครับเนาะนะครับในส่วนของฤดูหนาวเนี่ยนะครับมีทั้งหมดสามสิบห้าวันเอ้ยมีทั้งหมดสิบห้าวันนะครับเนาะสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์เลยในส่วนของฤดูหนาวก็คือบอสเดียคอบนะครับหรือว่าบอสกวางตาเดียวนั่นเองนะครับเนาะบอสกวางตาเดียวเนี่ยเป็นตัวที่ผู้เล่นใหม่หลายๆคนเนี่ยโดยเฉพาะพี่เองด้วยนะครับเนี่ยนะครับตายมานักต่อนักแล้วนะครับตรงนี้เลือดลดแล้วนะฮะหาที่พอเหมาะวางกองไฟก่อน โอ้ นะฮะ ก็คือเป็นบอสที่น่ารำคาญที่สุดแล้วนะครับ ในบรรดาบอสเลยนะสำหรับตัวพี่เลยนะครับเนาะแต่ว่ามันก็เป็นบอสที่มีความค่าง่ายอยู่ในตัวนะครับเนาะนะคือเจ้าบอสเดียคอบเนี่ยนะครับมี การตีเนี่ยก็คือตีเราเนี่ยสองทีแตกเลยนะครับ อยากจะบอกว่าแรงมากๆเลยนะ คือสองทีแตกอ่ะน้องคิดเอาแล้วกันนะผมว่า เราจะต้องแบบอือหือมีความ strong ขนาดไหนฮะถึงจะอยู่ได้นะฮะ นะครับ นอกจากการที่มันมี damage แล้วนะครับ damage ที่รุนแรงมากเนี่ยนะครับยังมีความที่มันมี damage ระยะไกลด้วยนะครับนะมันตีไกลด้วยนะ ตีทีเดียวเนี่ยนะครับนะบ้านช่องพังหมดเลยนะครับเนาะนะแล้วมันก็จะโผล่มาช่วงหน้าหนาวนี่แหละนะครับ เป็นช่วงที่ทรมานจิตทรมานใจสุดแล้วนะนะครับ แล้วก็มันสามารถลดค่าสติได้หนักมากๆเลยนะครับ ก็คือแบบ คือถ้าสู้กับบอสเดียคอบโดยที่ไม่มีอาหารเพิ่มค่าสติอย่างอ่าเนื้อตักแห้งนะครับ หรือว่าในส่วนของเห็ดเขียวนะครับ พี่รับรองเลยว่าบึ้มแน่นอนฮะบ้านบึ้มแน่นอน ตรงนี้มันมีรังแมงมุมนะครับเนาะเดี๋ยวเราฆ่าแมงมุมนะ เพื่อเก็บในส่วนของใยเข้าไปด้วยแล้วกันนะ โอเคใส่หมวกใส่ของนะ พอดีพี่เจอไม้หนามแถวๆว่าบึงนะฮะ ก็เลยเก็บมาตะกี้วิ่งผ่านบึงมานะ โอเค ได้ เอาเนี้ยก็มาเนี้ยก็โอ้เดี๋ยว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 เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นะเดี๋ยวเป็นใยเป็นใย อืมอืมเอาเอาเหรอเอาเหรอ เดี๋ยวนะฮะได้ห้าอันแล้วครับ เราต้องการใยแมงมุมใยแมงมุมพี่ใยแมงมุมแต่ว่ามันอย่าเยอะมากนะครับ คือรังแมงมุมพวกนี้เนี่ยเราทุบทิ้งไปเลยแล้วกันนะผมเดี๋ยวเราจะเอารังแค่ตรงที่มันมีวัวอยู่นะฮะเอาไว้ไปขยายทำฟาร์มแมงมุมฟาร์มใยแมงมุมที่หลังนะนะครับ ตรงนี้เนี่ยฆ่าได้ฆ่าทิ้งไปก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมาเกะกะละลานเรานะ อ่าไปถึงไหนแล้วเนี่ย อ่ะเจอเมนเดตด้วยนะครับเนาะเมนเดตเป็นพืชหายากชนิดหนึ่งนะครับโอเคเราก็เปิด map มานะฮะ ก็พอพูดถึงบอสเดียคอบจบไปแล้วใช่ไหมนะครับนะในหน้าหนาวเนี่ยนะครับนอกจากบอสเดียคอบแล้วก็จะมีแม็กทัสวินทัสนะครับเนาะเป็นตัวที่อ่า spawn ในส่วนของหน้านี้นะครับเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มันมืดนะเนี่ย นี่เราอยู่โซนบึงหรือเปล่าฮะ โอ้ยโซนบึงมันพ่วงกันไปยาวยันนู้นเลยนี่หว่า นะครับโอ้ยตายแล้วเดี๋ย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 วพี่กลัวไอ้เจ้าตัวหนวด tentacle นะมันมาตบนะครับยังไงเดี๋ยวเราถอยกลับมาก่อนแล้วกัน นะฮะ เนาะแมคทัสวินทัสเนี่ยนะครับเป็นเหมือนเขาเรียกว่าสิงโตทะเลนะครับเนาะนะครับแต่ว่ามันมีหมาป่าเป็นลูกน้องนะครับซึ่งมีความ strong นะฮะคือมันเดินยิงเดินยิงได้อะเหมือน carry เลยฮะเหมือนเกม MOBA ที่เป็น carry เลยนะมีความ กวนตรินอยู่ในตัวค่อนข้างเยอะเลยโอเคตรงนี้ก่อไฟถาวรไปเลยฮะ แล้วก็นะครับเวลาที่ เจ้าตัวอ่าเดียขอบมาเนี่ยพื้นจะสั่นนะครับมันจะเป็นเป็นเสียงเตือนเหมือนก็อดซิลล่าอะไรประมาณนี้นะฮะ โอเคเอาเห็ดไปย่างทิ้งไว้ติดตัวไว้สักอันก็ไม่เสียหายนะครับ เนื้อตากแห้งหน้าหนาวเนี่ยสมควรจะมีเยอะนะครับยิ่งมีเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะ อ๋อตัดต้นไม้ก่อนนะก็มีแมคทัสวินทัสนะครับแล้วแมคทัสวินทัสเนี่ยพี่มันมันมีความจำเป็นยังไงกับชีวิตเราใช่ไหมนะครับคือเขี้ยวมันเนี่ยนะครับเป็นเขี้ยวที่มีประโยชน์ มากๆเลยนะครับมันเอาไปทำคาถาความเร็วได้ด้วยนะเป็นคาถาที่วิ่งไวที่สุดในเกมแล้วครับแล้วนะครับเป็นคาถาที่เพิ่มความเร็วของตัวเรานะนะฮะ นะครับแล้วก็นะครับในส่วนของหน้าหนาวเนี่ยนะครับจะมี เขาเรียกว่า อาหารเนี่ยนะมันเหมือน เหมือนมันจะเสียช้าลงนะครับประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับในหน้าร้อนเนี่ยก็จะเสียเร็วขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับน่าจะราวๆนี้นะเออ นะครับแล้วก็สิ่งที่ต้องเตรียมเลยนะครับในส่วนของหน้าหนาวเนี่ยนะฮะพี่คิดว่าหลายๆคนน่าจะมีปัญหาก็คือมันอยู่ไม่ไหวอะพี่ผมอยู่ไม่ได้เลยครับหน้าหนาวมันแป๊บเดียวแตกแป๊บเดียวแตกเลยฮะมันหนาวมากไม่รู้จะเตรียมตัวยังไงนะฮะ สิ่งที่ต้องเตรียมตัวเลยนะก็คือหินอุณหภูมินะอย่างอย่างไม่มีเลยนะต้องมีหินอุณหภูมินะฮะหินอุณหภูมิเนี่ยก็คือหินสีเหลืองเนี่ยแหละนะครับที่พี่ใช้บ่อยๆเนี่ยฮะ เนี่ยที่พี่เอาแบบเดี๋ยวไปย่างไฟบ้างเดี๋ยวเอาไปวางไว้ข้างกองไฟบ้างหินอันเนี้ยนะครับเนาะซึ่งหินอันนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่ามันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียในตัวมันเองด้วยนะครับเนาะก็คือถ้ามันหนาวนะฮะ มันจะกลายเป็นหินเย็นไปเลยนะซึ่งเราลำบากเลยฮะถ้ามันร้อนนะครับเนาะมันก็จะเป็นหินอุณหภูมิที่ช่วยให้เราทุเลานะฮะอาการหนาวเหน็บได้นะครับ ซึ่ง นั่นแหละนะครับข้อดีก็มีข้อเสียอยู่ด้วยนะครับยังไงก็ใช้อย่างระมัดระวังนะก็คือในหน้าร้อนเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องมันมันไปแช่ตู้เย็นไงนะครับพอไปแช่ตู้เย็นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ถึงจะ เอามันมาใช้นะครับประมาณนั้นแหละนะ เนาะเรื่องอาหารเรื่องอุณหภูมินะครับเนาะเสร็จแล้วนะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับเนาะหรือว่าไม่ค่อยชินนะครับกับในส่วนของการจำฤดูกาลต่างๆเนี่ยนะครับโอ้ยพี่มันจำยากเย็นเหลือเกินเนี่ยไม่รู้กี่วันเดี๋ยวต้องเข้าฤดูนั้นฤดูนี้ใช่ไหมนะครับน้องๆก็สร้างในส่วนของเทอร์โมมิเตอร์นะครับเข้ามาช่วยแทนแล้วกันเนาะนะจะช่วยได้เยอะเลยนะครับว่าเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยเออทำไมรีบพูดจังวะเพราะว่าเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยนะครับมันจะ ทำให้เราเนี่ยนะฮะรู้ได้ครับผมว่าหน้าไหนหรือว่าฤดูไหนจะมาก่อนนะครับเนาะเออถ้าเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยมันขึ้นไปข้างบนเนี่ยแสดงว่านะครับในส่วนของตัว ฤดูร้อนมานะครับแต่ถ้ามันลดลงมาต่ำเนี่ยนะก็จะเป็นฤดูหนาวมานะครับ เข้าใจเนาะนะถึงจะไม่ได้ทำให้ดูแต่ว่าน่าจะเห็นภาพนะครับเนาะน่าจะเห็นภาพมันเป็นอุปกรณ์ชิ้นนี้ฮะเดี๋ยวเอาให้ดูแล้วกันเนี่ยอันเนี้ยฮะ ใช้แผ่นไม้แล้วก็ใช้ทองนะฮะอุปกรณ์ไม่ได้แพงมากอะไรนะครับเนาะ โอเคตรงนี้กินอาหาร เข้าไปฮะเพื่อรีเลือดแล้วก็รีค่าสตินะ อือโอเคนะฮะรีเลือดขึ้นมาสักหน่อยแล้วก็ยังดี โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเนาะนะพูดมาเยอะพอสมควรนะเรื่องสาระต่างๆนะครับเนาะนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะทำอะไรกันต่อไปยังไงเนี่ยนะครับหรือว่าจะเจอบอสเจออะไรเนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาพูดถึงใน อี พี ต่อไปแล้วกันนะครับว่าเราจะเจออะไรเนาะหรือว่าเราจะทำอะไรกันครับมันมีหลายอย่างที่ต้องทำเพื่อต้อนรับในฤดูต่อไปด้วยนะครับเนาะโอเคเช้าพอดีเลยครับ โอเคนะครับน้องๆยังไงถ้ามีอะไรสงสัยนะครับหรือว่าไม่เข้าใจอะไรยังไงเนี่ยสามารถนะครับคอมเมนต์อ่าบอกพี่ได้เลยนะนะครับถ้าพี่ตอบได้พี่จะตอบให้นะถ้าพี่ตอบไม่ได้ก็ตอบไม่ได้นั่นแหละ เอาบ่ฮะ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  เจอแรงแมงมุมทำลายทิ้งไปเลย โอเคครับยังไงวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย